สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูบอลอลงกตนะครับผมจากที่เราได้เรียนกันมาหลาย unit นะครับหรือหลายบทกันมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของ My Family นะครับ My Family คืออะไรครับ Family คือครอบครัวนะครับ My คือของฉันนะครับ My Family ก็คือครอบครัวของฉันนั่นเองครับ ส่วนในวันนี้ก็มาดูกันว่า My Family ของตัวเองนะครับ มีใครกันบ้างนะครับ แต่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสำหรับ My Family ของคุณครูนะครับ นี่คือ Family ของคุณครูนะครับ ดูนะครับก็จะมีคุณพ่อนะครับ คุณแม่ คุณตาและคุณยายนะครับ ดูจากในสไลด์นะครับ ก็คือมีพี่สาวน้องสาวนะครับ แล้วก็มีตัวครูแล้วก็น้องชายนั่นเองนะครับผมและคำศัพท์ต่างๆที่จะบอกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณยาย เราจะใช้คำว่าอะไร นักเรียนลองไปดูกันเลยนะครับสำหรับการเรียนรู้วันนี้นะครับ เราต้องบอกจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าถ้านักเรียนเรียนไปแล้วต้องได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือนักเรียนต้องบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของตัวเองได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมสองเลยคือนักเรียนต้องออกเสียงคำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของตัวเองได้นะครับ3นะครับ ต้องบอกโครงสร้างนะครับในการพูดนะครับ แนะนำในครอบครัวของเราเองให้ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ เราต้องค่อยๆเรียนไปเนาะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เรามาดูคำศัพท์ที่หนึ่งลองเดาซิว่าใครเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกใครครับ คุณพ่อนั่นเองนะครับ คุณพ่อนะครับ ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า father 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 ไหนลอง spell สะกดสิ F A T H E R นะครับ นักเรียนลองสะกดตามครูได้เลยนะครับ F A T H E R อ่านว่า father father นะครับ แปลว่าพ่อนั่นเองนะครับผม นักเรียนก็หยุด stop แล้วก็ลองฝึกพูดกันดูนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคำว่าคุณพ่อเหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่จะใช้แบบในครอบครัวหรือว่าไม่เป็นทางการนั่นเองนะครับ ไม่เป็นทางการนี่หมายถึงว่าเราคุยกันเล่นๆในครอบครัวนะครับ ก็จะเรียกพ่ออีกแบบหนึ่งได้ว่า dad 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 นะครับ D A D dad นะครับ ก็จะเรียกคุณพ่อแบบสั้นๆ ไม่ต้องเรียกว่า father ก็ได้ครับในบ้าน เอ๊ะแล้วนักเรียนสงสัยว่า เอ๊ะเราจะไปเรียก dad ข้างนอกได้ไหม ได้ครับ เพราะว่าเราคุยกันเองในครอบครัวของเรานะครับ ไม่เป็นทางการใช่ไหมครับ ก็คุยกันเล่นๆนะ dad พ่ออะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไป อันนี้ใครเอ่ย โอ้โห ผมยาวอย่างนี้ไม่ต้องสืบกันเลยนะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่หรือว่าแม่นั่นเองนะครับ อ่านว่าอะไร mother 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 นะครับ M O T H E R นะครับ mother นักเรียนก็ฝึกสะกดคำกันได้นะครับ เป็นตัวอักษรแล้วก็พูดกับคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนต้องหยุด stop ก่อนแล้วก็ลองฝึกอ่านนะครับ เสร็จแล้วเนาะสำหรับตอนนี้นะครับคำว่า mother ก็จะคล้ายๆ father นะครับ ก็คือมีคำเรียกย่อๆนะครับ สั้นๆ อีกคำหนึ่งที่เป็นแบบไม่ทางการนั่นเองครับ mom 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 M U M mom ที่แปลว่าคุณแม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เวลาเราเรียกในบ้านหรือเรียกกันเองในครอบครัวนะครับ ก็ถ้าเราไม่อยากจะเรียก mother mother เราก็มาเรียก mom mom แม่ก็แปลเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะครับ นักเรียนลองสะกดกันดูนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านเยอะๆนะครับผมต่อไปอ้าวอันนี้นะครับ ผู้ชายแน่นอนใช่ไหมครับ อ่านว่า brother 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 B R O T H E R brother แปลว่า พี่ชายนะครับ หรือน้องชายก็ได้นะครับ ส่วนมากในคำศัพท์นะครับ ก็จะมีพี่ชายน้องชายแยกไปอีกอย่างเช่น young brother old brother young ก็คือ หนุ่มนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นน้องชายนะครับ old brother ก็คือพี่ชายนะครับ เพราะว่า old แปลว่าแก่กว่า แก่นั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นพี่ชายนะครับ แต่ถ้าเราเรียกง่ายๆก็คือ brother ได้ทั้งพี่ชายและน้องชายนะครับ แล้วแต่นะครับนะอย่าลืมสะกดกันนะครับ อันนี้สำคัญนักเรียนต้องสะกดแล้วก็พูดคำศัพท์ออกมานะครับลองไปสะกดกันดูนะครับ กด stop แล้วก็ลองสะกดกันดูนะครับครับ เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปกันเลยผู้หญิงนะครับคำนี้อ่านว่า sister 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 แปลว่าอะไรเอ่ย พี่สาวหรือน้องสาวนะครับ ไหนมา spell กันดีกว่า S I S T E R อ่านว่า sister sister นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราควรต้องสะกดเยอะๆนะครับ อันนี้ครูขอเน้นย้ำเลยนะครับผมนะครับ sister นะครับ วิธีการนะครับ นักเรียนควรจะปิดคำศัพท์ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราดูจากภาพเอาแล้วเราก็นึกถึงว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครนะ เราก็ลองพูดออกมาเป็นภาษาไทยก็ได้อย่างเช่น ถ้าครูปิดคำศัพท์ไปแล้วครูดูโอ้อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวอ่ะเราก็ค่อยมาเปิดคำศัพท์ดู แล้วก็สะกดแล้วก็อ่านคำนะครับ เช่น S I S T E R sister อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ อย่าลืมนะครับ กด stop แล้วก็ฝึกพูดกันด้วยนะครับเสร็จแล้วต่อไปเราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับคนนี้โอ้โหใส่แว่นแล้วก็มีผมสีขาวมีหนวดนิดๆคนแก่แน่นอนใช่ไหมครับนักเรียนก็จะเป็นใครเอ่ยปู่นะครับ หรือว่าตาก็ได้นะครับ จะแปลว่าปู่หรือก็ตาก็ได้ครับคำอ่านก็คือ grandfather grandfather แน่คุ้นๆไหมว่ามีคำว่าอะไรมาเอ่ยคำว่าอะไร นี่คำว่า brother ที่แปลว่า พ่อนั่นเองนะครับ เราแค่เติมคำว่าอะไรครับ grand grand นะครับ G R A N D grand นะครับ เราเติมคำว่า grand เข้าไปก็จะกลายเป็นปู่หรือตาเลยนะครับ เราแค่เพิ่มคำหนึ่งคำไปนะครับ จาก brother ที่แปลว่าพ่อแล้วเติมคำว่า grand นะครับ นักเรียนจำเป็นขั้นตอนเนาะหรือจำเป็นแบบคำไปนะครับ grandfather แปลว่า คุณปู่หรือคุณตานั่นเองนะครับ สะกดกันหน่อย spell G R A N D grand F A T H E R father รวมกันเป็น grandfather คุณปู่หรือคุณตานั่นเองนะครับครูขอเขียนแป๊บนึงนี่โอ้โหครูเขียนได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าครูใช้เมาส์เขียนในคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะมีอิเล็กทริกนิดหนึ่งนะครูรู้ตา ส่วนเมื่อกี้นักเรียนก็ย้อนดูได้นะครับ ว่าคำศัพท์ แปลว่าอะไรหรืออ่านว่าอะไรกันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ว้าวมาแล้ว คุณ รู้แล้วมีคุณปู่ก็ต้อง คุณย่าหรือคุณยายนั่นเองนะครับ ย่าหรือยายนะครับ ได้ทั้งคู่เลย ย่าหรือ ยาย ไงล่ะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิม จะมีคำว่าอะไรเอ่ย คุ้นๆไหมนี่ อะไรเอ่ย mother mother แปลว่า คุณแม่หรือแม่นะครับผมโอ้โหใกล้เคียงกับ father เมื่อกี้นะครับ เติมคำว่า grand grand ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น ย่าหรือยายนะครับ ลองมาสะกดกันเลย spell G R A N D M O T H E R grandmother grandmother นะครับ วิธีการอ่านก็เว้นวรรคสักนิดหนึ่งนะนักเรียนเนาะ มันจะได้เป็นการจำแยกคำนะครับ เนาะ อาจจะยากนิดนึงนักเรียนต้องฝึกฝนนะครับ แล้วก็ค่อยๆจำไปนะครับ ไม่ใช่วันเดียวเราจะจำได้เนาะ การจำเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีโอ้ยเรา จำได้ภายในครั้งเดียวเป็นไปไม่ได้ครับนักเรียนเนาะ อย่างครูก็จะต้องฝึกฝนเรียนรู้หลายๆ ครั้งเพื่อที่จะจำคำคำนี้นะครับ ทุกคนนะครับนักเรียน นะครับ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ คำต่อไปนะครับ หลังจากสะกดเสร็จแล้ว อย่าลืม stop stop นะครับ แล้วก็ พูดนะครับ พูดคำฝึกพูดแล้วก็อ่านนะครับ ครับ เสร็จแล้วไปกันต่อ เรามาดู happy family happy family family ครูบอกแล้วว่าแปลว่าอะไรนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิป ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง family แปลว่า ครอบอะไร ครอบครัวนะครับ ครอบครัวนะครับ นักเรียนต้องฝึกด้วยนะครับ เพราะว่าครูมีอะไรไปให้แล้ว สมุดคำศัพท์นะครับ นักเรียนก็ต้องคอยฝึกพูดเพื่อที่จะจำให้ได้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ ที่เรา เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันอะไรครับ มีความรู้เพื่อที่จะไปเรียนต่อในระดับชั้นอื่น Happy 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 แปลว่า มี ความสุขนะครับ Happy อย่างเช่น โอ้วันนี้ฉัน happy จังเลย โอ้โหเห็นไหมฉันมีความสุขนั่นเองนะครับ มีความสุขนะครับ Happy Family ก็คือทำไม ครอบครัวที่ มีความสุข โอ้ไหนใครเป็นบ้าง ครอบครัวที่มีความสุข ขอเสียงหน่อย โอ้ยมีเยอะเลยนะครับ สุดยอดนะครับมาดูสิเรามาดู Family Tree นะครับ Family Tree หมายถึงอะไร Family Tree หมายถึงว่าแผนผังของครอบครัวเรานะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างมานะฮะ ครูยกตัวอย่างมานะ ไม่ใช่ครอบครัวครูหรอกนะฮะ เป็นครอบครัวของใครก็ไม่รู้นะฮะ Family Tree นะฮะ Family ครูขอเขียน Family Tree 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 ที่แปลว่า อะไร ต้นไม้ โอ้เก่งจังเลยนะฮะคนสำหรับคนที่ตอบถูก Family เรารู้อยู่แล้วว่าครอบครัวเนาะ แต่ว่า tree ที่นี้แปลว่าต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ต้นไม้ครอบครัวนะฮะ เป็นแผนผังของครอบครัวนะครับ พอแปลออกมานะฮะ เป็นไงว่าถ้าเราแปลแบบตรงตัวมันก็จะผิดนะครับ แต่ถ้าเราแปลแล้วเรามีคำแปลโดยเฉพาะอย่างเช่นคำนี้ Family Tree ก็คืออาจจะเป็นต้นไม้ของครอบครัวนะครับ แปลตรงๆแต่คือแผนผังของครอบครัวเราเอง มาดูนะครับ จากข้างบนนะฮะ จากข้างบนนี้นะครับ เป็นใครเอ่ย เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ใคร เริ่มต้นที่ คุณปู่กับคุณย่านะครับ คุณปู่กับคุณย่านั่นเองนะครับ มี grandfather กับ grandmother นะครับสองท่านนั่นเองนะครับ มีชื่ออะไรบ้างเนี่ย ใครรู้บ้าง ไม่มีใครรู้ครับ เพราะครูยังไม่ได้บอกครับ ครับผม คนแรกนะครับเป็น grandfather นะครับ ชื่อว่า นี่นะชื่อเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ นักเรียนสังเกตไหมชื่อคนนะครับ ชื่อคน ภาษาอังกฤษตัวข้างหน้าสุดจะขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของประโยคหรือในรูปแบบที่เป็นคำ บอกเล่านะครับนะเห็นไหมนักเรียนสังเกตเลยนี่เห็นไหม คนนี้เขาชื่อว่าจอห์นจอห์น ปู่เขาชื่อจอห์นนะครับ ส่วนคนนี้ย่าเขาชื่อ Kathy Cat Kathy นะครับ Kathy อันนี้ได้ปู่กับย่านะครับ ปู่เขาชื่อจอห์น ย่าเขาชื่อแคทตี้นะครับ คนนี้นะครับ โอ้ มีหนวดมีเครานะ หล่อเหลาเอาการเลยนะครับ พ่อใครเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย ครับ พ่อเขาหล่อกันเยอะนะฮะ โอ้คู่ครองนี่ใช้ได้นะ ครับ มาต่อเลยครับนอกเรื่อง father คือ ชื่อว่า David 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 นี่ครับชื่อเขานะ นักเรียนสังเกตชื่อด้านหน้าเห็นไหมตัวพิมพ์ใหญ่ D D เขาพิมพ์ใหญ่ต่อไปคุณแม่ mother mother เขาชื่อว่า Helen Helen นะครับ Helen นะมาดู sister ต่อเลย ขอไปแบบเร็วๆนะครับ sister ก็คือใครเอ่ย Emma Emma ชื่อ Emma ต่อไป brother brother คือพี่ชายหรือน้องชายก็ได้เนาะชื่อ James James นะครับ ส่วน me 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 แปลว่าอะไร me เนี่ย ฉันนะฮะ หรือว่าตัวฉันนั่นเองนะฮะ คุณไหมตัวฉัน me นะครับ หรือตัวฉันนั่นเองนะครับ อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร Lazy เขาชื่อ Lazy นะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ Family Tree ของใครก็ไม่รู้นะครูไปยกตัวอย่างมานะครับ อันนี้ก็คือประโยคนะครับ ประโยคต่างๆนะครับ ที่นักเรียนจะต้องรู้ใช่ไหมเราเรียนกันไปแล้ว เราเรียนกันไปแล้ว แต่อาจจะเรียนในคลิปวิดีโอนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตจะมีคำว่า this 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 ตัวนี้แปลว่า เป็นประโยคอะไรเอ่ยประโยคคำถามหรือเปล่าคำถามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่คือนะครับ this คือนี่คำว่าคือ this is this is this is นี่ครับ นี่คือ my แปลว่าของฉัน This is my grandfather. This is my grandfather. Grandfather กูบอกไปแล้วแปลว่า ปู่นะครับ ปู่หรือตาก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเอามาแปลเนาะอาจจะถามถึงปู่หรือตานะครับ นี่คือคุณปู่ของฉัน หรือนี่คือคุณตาของฉันก็ได้นะครับ His name is John. His name is John. His ในที่นี้คือ นักเรียนอาจจะ ลึกนิดนึงนะ อาจจะไม่ต้องลึกซึ้งขนาดนั้นเนาะ his แต่ครูบอกไว้นะ his นี่คือเป็นการบอกแทน เขาเรียกว่าแทนคนนี้นะครับ ว่าเขาเป็นผู้ชายก็คือแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ผู้ชาย his นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น her นะครับนะนี่คือ name names my name is จำได้ไหมในเรื่องแรกเลยที่เรา hello say hello good morning good evening and good afternoon นะครับ His name name แปลว่าชื่อนะครับ name แปลว่าชื่อ his name is ชื่อโอ้ยอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะฮะนักเรียนก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อจุดจุด John John นั่นเองครับ John คือปู่ของฉันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการเลยคล้ายๆกันเลย This is my grandmother นะครับ This is my grandmother เห็นไหมฮะ grandmother คือใคร คือใคร ดูจากรูป คุณย่าหรือคุณยายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่ครูบอกไป เมื่อกี้เราใช้ his ใช่ไหมครับ เมื่อกี้คุณปู่เราใช้ his เพราะว่าผู้ชายนะครับ เขาต้องแสดงความเป็นเจ้าของผู้ชายชื่อของเขาเนี่ยแหละครับ แสดงชื่อของเขาคือ his แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะใช้ her นั่นเองนะครับ เห็นไหม her his name is Kathy นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ใครคือ อันนี้คือพ่อของฉัน This is my father เขาชื่อ His name is David ครูขอแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ อันนี้ครูอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่ในช่วงนี้ เดี๋ยวครูจะไปเน้นอีกทีเนาะนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนแบบที่เราปรับประยุกต์ขึ้นมาใช้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ครูอยากให้นักเรียนนะครับจำคำศัพท์สำคัญนะครับ ไปฝึกคำศัพท์เยอะๆ เกี่ยวกับ Family หรือ My Family ของนักเรียนนะครับเรามาดูงานนะครับ งานที่ครูให้ไปจำได้ไหมเอ่ย นี่การเขียน Family Tree ของตัวเองนะครับนะ ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ My Family ของตัวเองลงไป อย่างเช่น ตรงนี้คือใคร เราจะเริ่มที่คุณพ่อกับคุณแม่นะครับเนาะคุณพ่อกับคุณแม่คือใคร father กับ mother นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีพี่น้องนะครับ ใครมีพี่น้อง พี่ชาย น้องชายนะครับ ครูบอกไปแล้วว่าพี่ชายน้องชายอ่านว่าอะไร พี่ชายน้องชายอ่านว่าอะไร brother แต่ถ้าพี่สาวน้องสาว sister ถ้าใครมีทั้งสองคนก็ใส่มา แต่ถ้าใครไม่มีก็ เว้นไว้นะครับ แต่เขียน ไหม เขียนไปด้วยนะฮะ แต่อาจจะไม่ต้องวาดรูปนะครับ แต่คุณพ่อกับคุณแม่ต้องวาดรูปและก็อย่าลืมระบายสี ให้สวยงามนะครับผม อันนี้ นักเรียนลองไปฝึกกันดูนะครับ รบกวน คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะครับ ว่านักเรียนสามารถทำถูกไหมหรือว่าอันนี้อาจจะเขียนผิดหรือว่าเขียนสลับกันนะครับ ต้องคอย recheck นะครับ เดี๋ยวครูจะตรวจอีกทีนึงเนาะสำหรับอันนี้ father นะครับสมมติครูใส่ father นี่คือใคร father ก็คือใส่พ่อครูก็ต้องวาดรูปอะไร วาดรูปคุณพ่อสมมติอันนี้โอ้โห นี่คือคุณพ่อครูแล้วเนี่ย นักเรียนวาดแค่หน้าพอนะฮะ ไม่ต้องไปวาดแบบว่าโอ้โหมาทั้งตัวนะวาดแค่ใบหน้ากับเสื้อพอนะอย่างเช่นในตัวอย่างนี่ฮะตัวอย่างตรงนี้เขาเป็นเลซี่เนาะเนี่ย ตัวอย่างเขาก็วาดแค่หัวกับหน้าแล้วก็มีตา มีจมูก มี เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆที่คาดผมใช่ไหมครับอันนี้เป็น กิมมิคเล็กๆนะครับต่อไปงานต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง Family ที่เราให้ไปที่ครูให้ไปนะครับให้นักเรียน flip the word ก็คือการเขียนคำศัพท์ ลงไปนะครับอันนี้นักเรียนต้องออกเสียงกับผู้ปกครองเองนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ที่คุณตาคุณยายที่คอยดูเราอยู่นะครับนักเรียนก็ อาจจะเขียนเสร็จให้เสร็จก่อนครบทุก6คำนะครับเนาะแล้วก็ ให้อ่านให้ฟังสักหน่อยเนาะแล้วก็ จบแบบฝึกหัดเรื่องนี้อะไรอย่างนี้เนาะก็เขียนตามภาพนะครับที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้นักเรียนอาจจะสงสัยก็ย้อนกลับ ไปดูเมื่อกี้ได้เนาะว่าเป็นยังไงคำนี้อ่านว่าอะไร sister brother อะไรอย่างนี้ นะครับแต่เขียนมาให้ตรงนะเป็นภาษาอังกฤษ ย้ำนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมไม่ใช่ภาษาไทยนะ โอเคนะครับ รบกวนให้นักเรียนเขียนเองด้วยนะครับอันนี้สำคัญนักเรียนต้องฝึกเองเขียนเองเพื่อที่จะให้มีความรู้มากยิ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็ คุณครูก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าฟังไม่ทันตรงไหนนะครับนักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอกอกลับไปนะครับเพื่อที่จะอ่านหรือว่าจะทบทวนความรู้ได้เลยนะครับตลอดเวลาทุก 24 ชั่วโมงนะครับไม่จำเป็นว่าต้องดูตอนนี้นะครับนักเรียนก็ พยายามฝึกกันเยอะๆนะครับครูขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนได้ความรู้กันมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการ เรียนแบบเขาเรียกว่าเนาะต้องปรับตัวอย่างมากนะครับเราไม่ได้เปิดเทอมกันนะครับนะเราก็อาจจะต้อง ฝึกฝนแล้วก็ พยายามตั้งใจกันสักเล็กน้อยนะครับผม ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับคำศัพท์นักเรียนต้องอย่าทิ้งนะครับ ครูขอร้องเลยนะครับ สู้ๆนะครับ นักเรียนครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ